เรื่องราวของผู้ชายค่ะที่ทุกคนเขาใฝ่ฝันถึงคือฝันจริงๆนะฮะครึ่งแรกเนี่ยมีแต่คนรักแต่ครึ่งหลังเนี่ยมีแต่คนเกลียดหนังที่ต้องใส่การตีความครับตามความเข้าใจของแต่ละคนได้เลยฮะกับนี้ครับผม Dream Scenario ครับ
Dream Scenario คืนนี้จงฝันถึงผม
แกจะบอกว่าตอนที่เราไปดูหนังคือมันเป็นรอบดึกแล้วแบบบรรยากาศข้างนอกคือมันได้มากคือมันหลอนคือมันแบบที่จะมีใครมาจ้องเราหรือเปล่านะซึ่งเขาจะบอกว่าในตัวหนังเรื่องนี้ครับใช้การเขาเรียกว่าการตีความนะครับในระดับหนึ่งครับผมหลายคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับกับ key message ในหนังที่อยากจะสื่อถึงให้เราเนี่ยได้รู้นะครับผมตัวหนังเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสาม part นะ part แรกเนี่ยจะพูดถึงพระเอกครับเขาเป็นครูในมหาลัยเนาะซึ่งนะครับตัวเขาเนี่ยจบป.ตรีแล้วนะแล้วก็มีคลาสที่เขาที่สอนนั่นเองครับผมซึ่งนะครับจะบอกว่าคนในคลาสนั้นก็คือแบบฝันเห็นเขาอะทุกคนเหมือนกันหมดแต่สิ่งที่เหมือนกันมากกว่านั้นก็คือเขาเนี่ยที่อยู่ในฝันเนี่ยคือเขาจะไม่ทำอะไรเลยนะเขาจะแค่ทำการยืนมองเฉยๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยบ้างสำหรับบางคนกับผมแกจะบอกว่าเฮ้ยมันว้าวมัน Amazing มากคือแบบทุกคนชื่นชอบแล้วก็ตบมือยินดีกับครูมากคือแบบคลาสของอาจารย์คนนี้คือแบบคนเนี่ยอยากจะลงเรียนนะเป็นจำนวนมากๆเลยเดียวเพราะว่าอึ้งในความพิเศษของสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ครับผมแต่ว่าเอ้ยแต่แปลกที่ว่าเอ้ยภรรยาของเขาเนี่ยเขาแต่งงานแล้วนะซึ่งภรรยาของเขาไม่ได้ฝันถึงเขานะมีเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ฝันถึงเขาลูกเขายังฝันถึงนะแต่ภรรยาเขาไม่ได้ฝันเออซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แปลกเนาะพอ part สองปุ๊บมันเป็นสิ่งที่มีบางอย่างครับทำให้ พระเอกนะฮะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือครับมันจะมีบางอย่างที่ทำให้เขาเหมือนกับรู้สึกผิดจากจากนั้นครับผมคนที่ฝันถึงเขาเนี่ยกลายเป็นว่ากลายเป็นฝันร้ายแทนฮะคือกลายเป็นว่าจากที่เขามาอยู่เฉยๆไม่แล้วคราวนี้เขาแบบกลับมาแบบทำร้ายร่างกายทรมานคอตกอโอ้โหคือแบบสารพัดที่จะทำให้ เจ้าของความฝันนี่กลัวแบบสุดขีดเลยครับผมอารมณ์แบบว่าเฟรดดี้ครูเกอร์เนาะเออกลายเป็นว่าคนทั้งเมืองนักศึกษาต่างกลัวเขาเกลียดเขาแบบอยากจะเนรเทศเขาออกไปจากเมืองให้พ้นๆเลยคือแบบ part นี้คือหนักหน่วงมากจนนำไปสู่ครับ part ที่สามซึ่งก็เป็นผลผลิตที่ได้มาจาก part หนึ่ง part สองรวมกันเนาะเกิดเป็นบางสิ่งบางอย่างครับที่เกี่ยวกับเรื่องของความฝันโดยตรงครับผมเออแกจะว่าเฮ้ยหนังมันมา way นี้เลยว่ะคือแบบเออเราก็อึ้งนิดนึงคือแบบเออ หนังมันมาทางนี้ได้ไงเนาะเออแต่แบบมันก็เก๋ดีอ่ะมันก็เป็นแบบ เหมือนสิ่งที่แบบเออหนังอาจจะบอกอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยคืออยากจะบอกว่าหนังนี้ไม่ได้จบแบบปลายปิดนะคือก็ทำให้เราเนี่ยได้คิดและดูต่อว่าเฮ้ย ตกลงหนังเนี่ยมันจะพูดถึงอะไรกันแน่มันเป็นสิ่งที่เราคิดแล้วมันไม่ใช่เรื่องผิดอยู่แล้วฮะเอออย่างเราอาจจะคิดว่าอาจจะมีเรื่องของแบบปัญหาครอบครัวด้วยที่แบบมีความระหองระแหงบางอย่างที่แบบเออทำไมภรรยาทำไมไม่ฝันถึงเขาทำไมคนอื่นกลายเป็นแบบว่าฝันถึงเขาคนเดียวที่ทั้งที่ตัวเธอก็ไม่ได้เห็นนะหรือว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของการผิดศีลธรรมอะไรบางอย่างด้วยเออก็เลยทำให้ชีวิตของเขาต้องแบบเปลี่ยนผันไปนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมืออันนี้ก็อาจจะใช่ด้วยซึ่งอยากจะบอกว่า พูดให้ให้ตายยังไงคือมันก็เยอะอะคือแบบเออมันตีความได้แบบหลากหลายมากคือแบบเออไปดูกับเพื่อนคุณอาจจะเพื่อนคุณอาจจะตีความอีกแบบหนึ่งก็ได้ ส่วนเราก็ตีความอีกแบบหนึ่งก็ได้คือแกหนังมันเก่งมากคือแบบมันส่งเราให้ไปถึงจุดจุดหนึ่งให้เราไตร่ตรองเอาเองว่า เออ เราจะสรุปบทเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องนี้ยังไงดี เออแก ใครสนใจอยากจะใช้สมาธิในการดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าบทสนทนาเยอะมากครับผม ก็แนะนำเลยกับ Dream Scenario ครับผมฉายแล้ววันนี้นะครับจองแอปได้ได้แล้วนะที่ทางแอป Major แล้วก็หน้าตู้ Ticket ได้เลยนะจ๊ะ